สวัสดีครับสำหรับในคอนเทนต์นี้เราจะมาดูวิธีเปลี่ยนรูปร่างวัตถุ ทั้งในเรื่องของขนาด สี การหมุนแกน แบบสุ่ม โดยใช้สคริปต์ใน Adobe Illustrator 2025 กันนะครับสำหรับวิธีดาวน์โหลดและติดตั้งสคริปต์ใน Illustrator รวมไปถึงวิธีทำวัตถุในรูปแบบที่เป็น pattern อย่างที่เห็นอยู่ในตัวอย่างตอนนี้ ผมได้ทำคลิปแยกแล้วก็แปะลิงก์ไว้ที่คำอธิบายด้านใต้คลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ดังนั้นสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาดูวิธีปรับรูปร่างลักษณะของวัตถุแบบสุ่มกันนะครับ ขั้นตอนแรกครับ เลือกวัตถุทั้งหมดพร้อมๆกัน ซึ่งอาจจะใช้วิธีวาดคลุม แบบนี้หรือจะกดแป้น Ctrl A ก็ได้นะครับ หลังจากนั้นไปที่เมนูไฟล์ และเลือกใช้สคริปต์ที่มีชื่อว่า Random Us ที่กรอบโต้ตอบ Random Us ก็จะมีค่าต่างๆ เพื่อปรับแต่งลักษณะของวัตถุด้วยกันทั้งหมด หก กลุ่มด้วยกันนะครับ ก็จะมีในส่วนของ Fill or Stroke Color Fill or Stroke Swatches นะครับ ซึ่งก็ใช้ในการกำหนดหรือว่าสุ่มในเรื่องของสีให้กับวัตถุ Scale ก็จะเป็นการสุ่มขนาดของวัตถุ Rotate เป็นการสุ่มการหมุนแกนของวัตถุ Opacity เป็นการกำหนดในส่วนของความโปร่งใสหรือความทึบของวัตถุแบบสุ่มเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายก็เป็น Position หรือว่าตำแหน่ง และด้านล่างนะครับ ก็จะมีปุ่มที่สำคัญอีก สอง ปุ่มที่น่าสนใจคือ Undo และ Reset Undo ก็จะเป็นปุ่มสำหรับยกเลิกการทำงานในแต่ละครั้งในแต่ละขั้นตอน แต่ถ้าต้องการที่จะยกเลิกการทำงานทั้งหมด ไม่ว่าจะกี่ครั้งก็แล้วแต่เราสามารถใช้ปุ่ม Reset ได้ครับ วิธีการใช้งานก็ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับ อย่างเช่นในส่วนของ Fill or Stroke Color ก็สามารถที่จะคลิกไปที่ปุ่ม Fill Color ก็จะเห็นว่าสีของวัตถุที่อยู่ในชิ้นงานก็จะถูกให้สีแบบสุ่ม ถ้าเราคลิกซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ สีก็จะสุ่มไปเรื่อยๆ เช่นเดียวกันกับค่าอื่นๆนะครับ เช่นในส่วนของ Scale ซึ่งเราสามารถกำหนดได้นะครับว่าต้องการจะกำหนดเปอร์เซ็นต์หรือว่าค่าสำหรับการปรับขนาดแบบสุ่มโดยเริ่มต้นจากค่าเท่าไหร่ไปจนถึงค่าที่เท่าไหร่ เช่นผมอาจจะเริ่มต้นจาก ห้า แล้วก็ไปสิ้นสุดที่ สี่ร้อย จากนั้นก็สามารถที่จะคลิกไปที่ปุ่ม Scale ก็จะเห็นว่าตอนนี้ขนาดของวัตถุได้มีการปรับเปลี่ยนไปแล้วนะครับ ถ้ากดซ้ำไปอีกรอบหนึ่งก็จะมีการสุ่มขนาดให้เราใหม่ Rotate ก็เป็นการหมุนแกนนะครับ เช่นเดียวกันนะครับ สามารถกำหนดค่าเริ่มต้นและค่าสูงสุดได้ จากนั้นก็คลิกไปที่ปุ่ม Rotate ครับสำหรับ Opacity ก็จะเป็นลักษณะความโปร่งใสหรือความทึบของสี เดี๋ยวลองคลิกที่ปุ่ม Opacity ดูครับ ในส่วนของ Position ก็เป็นเรื่องของตำแหน่งนะครับ ซึ่งสามารถกำหนดค่าตรงนี้ได้ตามความต้องการ จากนั้นก็สามารถที่จะคลิกไปที่แกน X หรือแกน Y เพื่อให้โปรแกรมสุ่มในส่วนของตำแหน่งให้ ถ้าต้องการที่จะยกเลิกการทำงานก็สามารถที่จะคลิกไปที่ปุ่ม undo หรือจะยกเลิกทั้งหมดทีเดียวก็คลิกไปที่ปุ่ม reset จากนั้นถ้าได้ชิ้นงานที่ต้องการแล้วก็สามารถที่จะคลิกไปที่ปุ่มโอเคได้เลยนะครับ โอเคครับ นี่คือการปรับแต่งรูปร่างลักษณะของวัตถุแบบสุ่ม โดยใช้สคริปต์ Random Us ใน Illustrator ก็หวังว่าทั้งหมดนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย ไว้ยังไงพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปสำหรับในครั้งนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ